เฮ้ย นี่พวกมึงรู้ข่าวนี้ปะ
อ๋อ ที่ตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิดนั่นเหรอ
ใช่ใช่ ฉันได้ยินข่าวว่าไอ้เติ้ลไปด้วยไม่ใช่เหรอวันนั้น
เออ ใช่ว่ะ
แล้วเติ้ลมันเป็นไรไหมวะ
ฉันว่าไม่เป็นไรหรอก
ก็ไม่แน่นะ ถึงไม่ได้เป็นอะไร แต่ก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยง เราควรระวังตัวไว้ด้วย
ยังไงวะ
ก็ D.M.H.T.T ไง ฉันเรียนมา อะไรคือ D.M.H.T.T วะ ก็
มาตรการป้องกันโควิดหรือโคโรนาไวรัส คือ D.M.H.T.T ซึ่งย่อมาจาก D คือ Social Distancing คือเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างน้อย 1-2 เมตร M คือ Mask Wearing สวมแมสตลอดเวลา เวลาที่ออกไปข้างนอก H คือ Hand Washing ล้างมือเมื่อทำกิจกรรมเสร็จ T Testing คือตรวจวัดอุณหภูมิ T ไทยชนะ คือสแกนไทยชนะเมื่อจะออกนอกบริเวณ
เฮ้ยเฮ้ย นี่พวกมึงรู้ข่าวนี้ปะ
อ๋อ ที่ตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิดนั่นเหรอ
ใช่ใช่ แต่ได้ข่าวว่าไอ้เติ้ลมันไปงาน ขอบคุณครับ
ครับ